รู้สึกว่าเต้นไปเต้นมาเอวจะเคล็ดแล้ว
นี่กับผมนะผู้สาวสี่คน
เขายอม
มันไม่เป็นการเสียเวลา
เขาเลี้ยงคู่ไอ้ไว้ตั้งแต่อันนั้นนะ
เอาที่
ลูกเสือสำรองแล้ว
แม่นกว่าเอาที่
ถ้าไม่วัดดวง
ถ้าผู้ชนะ เอาชุบชนะผู้นั้นเป็นคนเลือกให้ เอา เอา เดี๋ยว นั่นแหละ ข่อยว่าแล้วก่อนข่อยจะตอบดีคือกัน เอาสิ ผมภูมิใจหัวหน้า ผมเสียสละหัวหน้าเสมอมาเลย คนแรก น้องส้ม หัวหน้ามักน้องส้ม สายนี้ล่ะหัวหน้า สายนี้หัวหน้ามักหลาย บ่ฮู้ บ่เข้าใจ
น้องส้ม
อุ้ย บ่เคยพลาด
ไอ้บ่มัก
เวลาขี่มอเตอร์ไซค์หัวหน้า
มันบ่แม่น
สายเอว สายเอว
บ่แม่นหัวหมูทะลวงฟัน มันมาประตู
เปิดเข้าเปิดออกประตูเดียว
มันแม่นบ่
แม่น แต่ว่ามันมีอีกสามคนเด้ เหลือสามคนเนาะ สองคนละ
น้องส้มไปแล้ว น้องส้มไปแล้ว
เหลือสาวไอ้ เอ้ย สาวใน สาวใน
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 สาวในบ้านไหน
สาวในบ้าน อุ้ย สาวในนี่ผมใจน้องหลามครับ เพราะว่าน้องหลามแอบมา 2 ปีแล้ว
โอ้ย น้องหลามแอบมองมา 2 ปี
ปีที่แล้วเป็นไปเต้นหมอลำ เห็นเขาแวบๆ เนี่ย เขาไปคุยกันที่หลัง เอ้ย สงสัยเขามีผู้บ่าว แต่มาปีนี้เขาก็
อันนี้แผนที่สาม
เอ้ย ปีนี้เขาบอกอย่างนี้ เอ้ย แต่ปีนี้เขาบอก มา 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 เออ ดูแลแน่
สาวอะไรนะ
สาวใน สาวใน
เอาคนไหน คนไหนเนาะ
แต่เหลือสองคนเนี่ย
อ๋อ คนนั้น
เหลือสาวกี้กับสาวเมย์
สาวกี้ สาวเมย์
คนที่
ต่อไป
จะปวด
จักแสน
แล้วก็ถามดอกมื้อนี้ละ ก่อนจะพาไปถาม
ไปถามเลย ไปถามเลย
หัวหน้าไม่ต้องรู้หรอก หัวหน้ามาพูดอยู่กับสายหัวหน้าแล้วดีแล้ว
ไปถาม
โอ้ย สู
แต่ว่าอีกสองคนนี่ อีกสองคนนั่น น้องกี้กับน้องเมย์ ผมจะเสียสละเอง มื้อนี้ผมไปพ้อ
ประตูหลังไหนไปคนเดียว
มื้อนี้ผมเห็นแล้ว ตอนผมไปซื้อบัตรอะ ผมปิ้งเลย ผมปิ้งเลย เจ้าตัวนี่ล่ะ ผมจะตัดตรงนี้ ผมเห็นแล้ว อู้ มาตาหักเนาะ
เขาเห็นตัวน่ะ วิ่ง วิ่งตั้งแต่เปิดหน้ากอง
แม่นบ่ โอ้ย หัวหน้ารู้ใจว่าผมไม่มีโอกาสนั่นเนาะ
อะไรอะไรอะไร
ยายว่าพอได้แล้วนะ
พอเอา
เมื่อกี้เนื้อเพื่อนพี่ชอบเยอะ
พี่ตอนนี้
เอาละพอ
เมื่อไหร่จะช่วยได้หลานสักที ยายก็รอตั้งนานแล้วนี่
เอาตามนั้น
รอ
เนาะนี่พอดีมัน
สาวบ้าน
ยายคนลุงมาแล้วยายหนาว
เอาไปน้องหลาม
ไป
ไปบอกย้ายตัวเลย
ไป
บอกย้ายตัวผมมันเป็นบ้านเฮาผมผู้สาวดอก
จะบอกให้ยังโง่หลายสมองมีกระถั่วยายมึงนอน
ตัวยายได้อยู่ตัวเมียไม่ได้
บักเงา
ตัวได้ที่ย้ายแหละตัวเมียไม่ดอกนา
ฉลามไหนมีเมีย
แต่หลังนี่แหละ
เอาไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้สักที
ก็เมื่อกี้อ๋อเป็นเพื่อนฉลามใช่ไหมเพื่อนฉลามมาชวนฉลามไปเที่ยว นะครับเที่ยว
เพิ่งมาสวนไปสาวน้อยเพชรบ้านน้องไหมครับผมขอไปจับมือได้ว่าครับโอ้ ตอนไปขอสามนี่คุกเข่าอย่างนี้บ้างไหม
โอ้ยจริงครับเราใจ
อ๋อถ้าอยากไปเอาถ้าอยากไปพี่ว่าเนาะ ก็ไป ดูแลสุขภาพตัวเองอย่าไปมีตีดังฟันแทง เพราะว่าถ้ามีอะไรมากยายก็อยู่เองสองคน มีแค่นี้เลยไปหายาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ผมจะรักษาตัว
ถือยายในหัวสีชมพู แต่ยายก็ไม่รู้อะไรหรอก
ยาย
ไม่ได้หรอก
ที่ไหน
ทำไมถึงไปทักท้วงเขาเพราะว่าใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นมาอายเขา
ใส่นักเรียนญี่ปุ่นด้วย
เอาไปไปอยากไปก็ไปเอาโอเคอยากไปก็ไปเดี๋ยวยายที่นี่ยายดูแลเอง
ไปดูผู้สาวนะเนี่ยผู้สาวบ้านไหน
ดูแลเด้อ
จำลืมชื่อแล้วมีส่งคนนึงมีอะไรอีกสามคนจำได้ โอ้อ๋อเมื่อกี้นะครับฉลามอยู่กับยายสองคนนะแล้วก็มีเพื่อนของฉลามนะครับเขาเข้า
พี่เรา
แม่หน้าตาคืออย่างนี้
ตัดตุ้มเลย
คนเลยหน้าตาเหมือนตาตุ่ม
คุณพูดอย่างนี้คุณจะเอาเท้าคุณ คุณจะเอาหน้าคุณมาประทับเท้าผมคุณจะเอาเท้าผมไปประทับหน้าคุณครับคุณพูดอย่างนี้
ครับพี่รวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนที่ผมเหรอคุณ
ใช่ครับผมยอมรับนะครับพี่ผมอะตวงจริงพี่ใช่ไหม แต่พี่ก็ตวงจริงผมเหมือนกัน ต่าง
ต่างคนต่างคนจริงเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
ต่อยลานตรงจริงนะครับ
โอ้ยได้เลย
โอเค
น้องรวยพี่ก็รวย
เจอกันในเวทีนะครับ
ได้เจอกันเจอกัน
เขียนคิวยักษ์ด้วย
ผมจะปกป้อง
ยักษ์ด้วยคิวยักษ์อ๋อนี่คือหน้างานนะหน้างานก็สองกลุ่มวัยรุ่นนะครับเขามีการแบบว่า เน็ตกันละนะฮะเหมือนกับมีปัญหากัน ไอ้หลานเอ้ยจะมา หมอลำทำไมไปหาสาวซะแล้ว
ต่อไป
มีฮอตแต่
อาจจะไปเดินหา
ผมอยากรู้เรื่อง
หาสาวที่นัดไว้ อาจจะเดิน
ขออีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง จะถึงแล้ว
ยังไม่เจ็บ
อีกก้าวหนึ่งไหม
เฮ้ย บัง
ขอทางนี้ล่ะ
ทางนี้ล่ะ
บอกทานเลยนะ
ดู
เอาต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนเลยต่อให้ก่อนเลย
มึงเพื่อนมึงเพิ่มกู
อ๋อนี่ใช่กี้ป่ะครับโอ้ยไอ้เดี๋ยวของน้องฉลามเขาแต่ดอกกี้เดี๋ยวผมขอนะครับ
อะไรนะขอน้องกี้
มาเนี่ย
ขายฟาร์มไก่เจ้าได้เลย
ไอ้ป๋าของป๋าก็5 ล้านเนี่ยของป๋า
มือเศร้าค่ะคนว่าเป็นยังไปซอยกันเด้อ
โอเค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 ครับ
ป๋าได้ยินถึงบ้าน
ผ่านผ่านคนนี้ผ่าน
ครูครับ ที่บ้านมีต้นไม้ไหมครับ
ต้นไม้
ถ้ามีครูกลับบ้านไปตัดทิ้งให้หมดเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จะได้เริ่มต้นใหม่ของเราสักที
แบบนี้ตายหมดปี
ไม่ยอมไม่ยอมเอาครูเช้าเอาครูกี้ครับ
เอาผู้เชาอะไรเอา
เช้าเอาด้วยเหรอ
1 2 3ผมรับได้นะถึงจะเป็นที่สองครับแต่ทำไมฮะเป็นที่สองเลยทำไมฮะอะไร
ทิ้งไว้กลางทางทิ้งไว้กลางทาง
อ๋อสำรอง
โอ้ยเอาขอมั่งเดี๋ยววัยรุ่นมันเหนื่อยเล่นมั่ง
เอายังครับใครก่อนเอาทีละคนใจเย็นๆ1 2 3
อาจจะช้าชัวร์
ครูจำได้ไหมครับ ปีที่แล้วเราเล่นมุกกันและกันไป
โอ้ยจำได้จำได้
ปีนี้เปลี่ยนมุกใหม่
รูปหล่อขนาดนี้ไม่จำไม่ได้
แต่ว่าตาครูเป็นอะไรอ่ะ
ตาเหรอ
ตาครูก็เป็นอะไร
โดนฝุ่นโดนอะไรหรือเปล่าอักเสบหรือเปล่า
แต่ทำไมครูเขาเป็นตาฮักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวได้เป็นตาฮักเนาะ
คุณมีกี่มุกครับ คุณมีกี่มุกครับ
มีอีกไหม
ผมมีอีกครับ
ฟักมาให้หมด
ต่อเลย
หลามมีไหมหลามหลามมีไหมอ๋อพี่
ฟังพี่มาอะไรเด้อแบ่งๆกันมาเรื่องมันเรื่องจะเอียงใช่เลย
เราเน้นคนนี้คนเดียวครูครับโทรศัพท์ครูมีแผนที่ไหมครับ
โทรศัพท์มีแผนที่ไหม
มีใช่ไหมครับรู้ไหมแผนที่มาทำอะไร แผนที่เอาไว้การหลงทาง แต่มีอะไรบ้างเอาไว้การหลงเธอ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังมี
ยังไม่จบ
ยังมีเอาให้เขาได้
ครูครับ ครูอยู่โรงเรียนอะไรครับ โอ้ไหนเนาะ
ทุ่งโพ อยู่ตรง
มันมีทางไหนไหมครับที่จะทำให้เรารักกัน
หมื่นขายเอาไปขอเมีย
หมดหรือยังหมดยังหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้ว
ยังไม่หมดผมยังไม่หมด
เอามาเอา ฟักมาให้หมด
ครูครับมีบัตรประชาชนไหมครับผม
บัตรประชาชนทำไมอ่ะ
อยากจะรู้ว่าคำนำหน้าใช้คำว่านางสาวหรือว่านางฟ้าครับ
ใช้คำว่านาย
ไม่ใช่
โอ้โหไม่ติดนะ
เอายัง
เอาไปเรา
ไอ้หลามเอาจริงไอ้หลามเอาจริงไอ้หลามเอาจริง
ไอ้หลามเอาจริงไม่เป็นไรครูเอาจริงนั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
ขอเป็นแฟนหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่หนึ่งสองสามเริ่ม
แขนเป็นฟองขอเป็นแฟนครับ
เอาเงินล้านแต่งเลยถ่ายไปด้วย
เอาเงินล้านแต่งเลยแต่งเลย
สวมนี่บคี สวม
สวมมี
ไอ้อามถ่ายไปด้วยตอนนี้
มีฝั่งนู้นบ้างไหม
หมดแล้วนี่เหรอ
ตอนนี้
ตำรวจมา
ไม่มีไม่มี
บักหลาม
โดนแล้วโดนแล้ว
บักหลามเก่ง โอ้ยมาทางซิกแหมจับได้ทีเดียวบักหลาม
เอากุญแจจริงไหม
นั่งลง
อันนี้ เอ้า น้องหลามพยักนี่หว่า
หลามพยัก คนที่ว่า ไอ้ถูกเรียกค่าแต่งแพงๆอะนะ
ล้านหนึ่งอะ
ตอนนี้1.5 ล้าน
ล้านห้า
ตอนนี้น่าจะเหลือ
ยังไงล้านห้า
800,000แล้วตอนเนี้ย
เห็นคลิปแล้วเหลือเท่าไหร่
เออ
เอ้าไอ้หลามมึงก็อยู่กับยายมึงไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยทำไมมึงทำตัวแบบนี้ มึงก็นิสัยดีอยู่นะ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวมาเที่ยวครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ไปไป
เดียว
ลงไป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 
เดียว โอ้ยฉลามมาเที่ยวงานกับเพื่อนโดนจับจ้อย เพื่อนไปไหนหมด นู่นโทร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 เลยโทรเลย สวัส สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ปกครองของฉลามหรือเปล่าครับ
เอาไมค์ไปให้หน่อย
อันนี้ใช่อันผู้สาวของฉลามหรือเปล่าครับ
อันขอโทษนะคะ อันนอกเรื่องแป๊บนึง อันทางบ้านไม่เกี่ยวนะคะที่ฟังไม่เกี่ยวนะ
ถ้าไม่มีมันเป็นมุกการแสดง
เป็นการแสดงครับเป็นการแสดงอันนี้แม่นบอกครับ
แม่นค่ะ
เออครับอันนี้อันฉลามนี่โดนจับครับพอดีเขาไปมีปัญหากระทบกระทั่งยังไงรบกวนมาพบกับผมที่โรงพักได้เลยครับขอเรียนเชิญเลยครับ
พนักงานสอบสวน
ใช่ครับเรียนเชิญตอนนี้เลยนะครับ
มาตอนนี้เลยครับ
ขอบคุณมากครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับผู้สาวฉลามด้วยครับผมมันต้องอย่างนี้โดนสดไปเลยฉลามนั่ง
จริงๆ คุณฉลามยังโสดอยู่ แต่ว่ามันคือการแสดง
ก็ทำหลายอายด้วยนะครับเพราะยายแต่งตัวนานยายใส่แต่ชุดญี่ปุ่นมานี่หัวสีชมพูด้วย เอาแล้วหมดชุดแล้ว เอาไงเนาะเอายายเหรอ
เอาไปไหนไปไหนแล้วยายนะ
เอาผู้หญิงคนไหนกูก็เอาโดนตัวดีเอาไงนี่ทีนี้
เอาไม่ดี เองน่ะเป็นเด็กดี แต่ทำไมเองโดนจับอย่างนี้เองเห็นไหมผู้สาวเองเนี่ยเขาก็พายมอเตอร์ไซค์ก็ห้างๆรถเครื่องห้างๆแล้วต้องขี่ไปรับยายแล้วก็พายเองประกันตัวเนี่ยเองสำนึกไหมคนอื่น
เออสำนึกบ้างไหมเขาขี่รถอาซีท่อแตกอ่ะ
ถามลูกผู้สาวเองนอนหรือยังถามสิ
ไปนอนยังดูตาเขานี่
แต่จริงนะครับ
เขาให้ถามให้ถาม
เขินกูไปไม่เป็น
ถามสินอนหรือยังนอนหรือยังครับ
ยายงงเลยตอนนี้ยายท่องไหนไม่ถูกเลย
นอนหรือยังครับ
จะนอนได้ยังไงก็เป็นห่วงอยู่
ยายงงแล้วตอนนี้ยายทำตัวไม่ถูกแล้ว
ทำไมถึงน่ารักกับเราแต่ก็บอกเขาไปดิต้องเขียนบทให้อีกเอาพูดไป
ทำไมถึงเป็นห่วง
ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง
ขอโทษนะไหนที่ทำให้เป็นห่วง
สำหรับฉลามให้อภัยเสมอค่ะ
ผมไม่มีแรงถือโทรศัพท์แล้ว
ยายไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้ยายเริ่มอายแล้วอุตส่าห์แต่งชุดเต็มมาเลยดูอะกระเด้ามาตั้งแต่ทั้งนู่นนะสุดท้ายเข้ามาที่ กันเฉยเลย
ถามที่ว่ากลับยังไง ถามว่าสิมาประกันตัวเสร็จแล้วเขากลับยังไง
ไหนมาประกันตัวแล้วกลับยังไงครับ
เรากลับพร้อมกันทีเดียวค่ะ
ไม่ตายไวเลยสุดยอดจริงๆนะ อ้าวเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณไปคุยได้ว่าข้อหาเขาเป็นยังไงบ้างคุณอธิบายให้เขาฟังหน่อย ฉลามมันเป็นยังไงอธิบายหน่อย
ยายนะครับไอ้หลามมันก็ ไปทะเลาะชกต่อยกันในงานนะครับก็โดนข้อหาทะเลาะวิวาทนะครับ
ยายจับคนมาตั้งเยอะตั้งแยะทะเลน้ำมันหมดเลย เมื่อกี้ไงหลังจะดีหลังเนี่ยหักอ่ะเมื่อกี้ โอ้แย่เลยมาอีก
บ้านได้ยังคะ
ยังครับเดี๋ยวต้องคุยกับยายผู้ปกครองก่อนนะครับ
โอ้
อันนี้ไม่เป็นอะไรกับเขาครับ
เอาเป็นอะไรนะคะ
ไอ้หลามสู้เขา
ไอ้นายสู้
สู้เขาอย่าให้แพ้สู้เป็นตัวแทนของ วิทยากรสู้เขา เหลือ500,000แล้ว
พรุ่งนี้เหลือ300,000เลยเชื่อ300,000
เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปเหลือ2แล้ว
ถามเขาที่ว่า ถ้าจะไปขอพายายไปขอน่ะแม่จะเอาเงินคิดเงินค่าสินสอดจะบาทถามเขาที
ถ้าจะไปขอไหนค่าดองเท่าไหร่
คุณแม่มาจากไหนจ้า
เท่าไหร่นะ
นักเกาหลี ล้านสาม โอ้
แม่คะเขายอมติดคุกตลอดรู้ป่าวว่าไหนที่ไหน
ลดคุณแม่ลดหน่อยได้ไหมพอดีเด็กเขารักกันนะครับลดให้หน่อยเนาะ ได้ ได้หรอ
เอาทางนั้นแม่กับยายมาคุยกัน
ลดไม่ได้เลยเหรอเด็กเขารักกัน
ลดไม่ได้เอาผมลดให้เอา1 ล้านเอาเหลือ300,000นะ โอ้ยโอ้ยใหญ่ดูไปใหญ่ดูก็สี โอ้ยทีนี้เขาเริ่มเดินเริ่มหมายเร็วเร็ว
แม่ก็โสดเด้อยายเขาบอกแม่ก็โสด
แม่ ยายเป็นผู้หญิง แม่ทำไม่ได้หรอกได้เลยเพื่อนอย่างนี้เลย โอ้ยรีบไปเถอะชุดมีปืน
แม่ยายเอวดีแม่
แม่ยายเอวดีนะแม่
เอาจบเลยเนาะ
ครับผมเข้าบทครับ
ไอ้หลามมันก็ครั้งแรกนะครับงั้นครั้งนี้ผมให้โอกาสไปนะครับเดี๋ยวปล่อยตัวให้มันกลับเนื้อกลับตัวครับนะครับ
โอเค เอาสัญญานะ ว่าจะไม่ทำแบบ อีก ถ้าทำแบบนี้อีก เดี๋ยวผู้สาวเองอาจจะมาอยู่กับเอง เขาชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะผู้สาว
ชื่ออะไรครับ โอ้โห
แต่งไม่แพงหรอกหลาน
เอา ก็ไปทำตัวให้มันดีๆ สร้างครอบครัว สร้างอะไรให้ขึ้นมา แล้วก็มาตั้งชีวิตใหม่ของตัวเอง
การแสดง
เอาไป ไป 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 กลับบ้าน เอา ผู้สาว ผู้สาว พากลับบ้านเลยสิ
ประคองผู้สาวเองกลับด้วย
ได้เลย คนเดียวได้
และแล้วเขาก็จูงมือกันกลับไปที่บ้าน
เอา
จูงมือกันกลับไปที่บ้าน แล้วกอดกัน
เดี๋ยว โอ้โห ได้สาวน่ะลืมยายเลยเหรอ นี่